สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอการ์ด Arduino control เรือนะครับ โดยใช้ Control Speed ลมนะครับ เพื่อ control yaw นะครับ โดย Feedback Gyro เราจะเห็นจากเรือนี่นะครับ อันนี้โดยการ control manual นะครับ โดยการใช้มือเป็นตัวปรับเพื่อเร่ง speed นะครับ โดยมีชุด PD Control เพื่อ control การหมุนยอเพื่อเร่งพัด2ตัวให้เท่าๆกันนะครับ หลังจากนั้นมาดู code ครับที่ผมเขียนไว้นะครับ ผมก็ประกาศตัวแปรในการ read analog นะครับ แล้วก็มาค่าคงที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ค่า PD control นะครับ หลังจากนั้นผมก็เซตในการอ่าน interrupt ของสัญญาณ PWM จากรีโมทผมนะครับ มีทั้ง 4 channel นะครับ ก็คือใน Arduino Mega นี้มันจะเป็นขา 18 19 20 21 พอร์ตดิจิตอลนะครับ และ interrupt 5 4 3 2 นะครับ เรียงไปเลย แล้วก็มาประกาศตัวแปรความกว้าง width 1 width 2 width 3 width 4 ครับ หลังจากนั้นผมก็มาเข้า loop setup โดยการอ่าน100 ครั้งเพื่อกำหนดค่า 0 แล้วก็มาเซต pin input นะครับ มาเข้า loop นะผมเริ่มจับเวลา หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง analog read sensor gyro นะครับ แล้วก็มาลบให้เป็น 0 แล้วก็ฟิลเตอร์สัญญาณตัด noise ครับ หลังจากนั้นผมก็เอา width 1 ก็คือการโยก stick ขึ้นลงนะครับ เรามาเปรียบเทียบว่ามากกว่า3ว่าเราก็เข้า loop control ผมกำหนดคำนวณ error นะครับ แล้วก็ PD control U1 U2 แล้วก็เอา width 4 ก็คือการโยก stick ซ้ายขวามาเป็นตัวเร่ง Motor ซ้ายขวานะครับ แล้วก็กันค่า max min 255ถึง0นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง analog write digital 9กับ10หลังจากนั้นก็จะมี loop interrupt 1 interrupt 2 แล้วก็ interrupt 3 นะครับ แล้วก็ interrupt 4 โดยเซตเป็น digital read pin ตามที่ผม define ไว้ข้างบนนะครับ มาทดลองวิ่งเลยครับ
เราฝ่าย Destroyer เล่นมั่งดิ
เฮ้ยอย่าบังกล้องเด้เฮ้ย
เล่นมั่งดิ
อย่าบังกล้องเด้ หล่น
เอาเอา
เอา
เอา ว่าจะไปได้แล้ว
present หน่อยครับ present หน่อย present หน่อย
ไง
present หน่อย
มันมี control ยอด้วยเนี่ย
พี่มีหมวกแล้วเว้ยทำให้มันเบาทำให้มันไม่ดัง ดังให้น้อยที่สุดอ่ะ
เอา Motor ออก
บ้าพี่ ลงการเหมือนผมยุ่งอ่ะ นั่นแหละไปนี่มันไปได้ไกลเท่าไหร่ คนต้องหู เอาแล้วเอาแล้ว
เอาละเอา
ไอ้ถอยดิ ไม่ถอยอ่ะ
ถอยไม่ได้
มึง
ซูมซูม
ต้องสร้างใบพัดที่มันหมุนเงี้ยแล้วหมุนกลับด้วย
ซูมซูมผมซูมอยู่พี่
นี่มัน
ล้ำเลิศอ่ะ
ทำเลยกลัวกินได้ไหมผมทำไม่ได้ ที่เอาไปขายได้เลยนะเรามา500อ่ะ
ต้นทุนเกือบ2,000อ่ะ เป็นไงแรงเมาแรงเมาเอาลอง
ได้เวลา
ทำลายตัว
ไอพี่ชายฟังนี่ตัวพันนะ
เดี๋ยวหน้าตาข้างหลังก่อน
ไอ้
ไอ้นี่มันโยกดาวเลยครับนี่มันโยกเยอะซ้ายหรือขวานี่มันเร่งเครื่อง
เอาเหรอ
ครับผม เบาๆมันด้วยดิ นี่ก็ซ้ายขวา
เอาเลยแค่ไหน
การลองเช็คความเร็วนี้มันเร็วอ่ะ
ทำยังไงมัน โอ้ยมันหาอย่างเดียวเลยมันหาอย่างเดียวเลย ไหนลองไปดูมันเรื่องใครบ้าง ดิฟเอาไปสี่ไปสี่
โอ้โห
โอ้
ใบแตก
ไปแต่
เฮ้ย
ยอดอ่ะเหนียวอยู่
ดิ
เฮ้ยลองเฮ้ยดูละเอาลงน้ำนี่เอาลงน้ำนี่
ลงแล้ว
ลงไปแล้ว
เนาะ กลับแล้ว
เลิก
ฮัลโหล
มันไหนคิดว่า
มันเสียสมดุลอะไรวะพี่
ไหนคิดว่า
ผมถ่ายอยู่ลองเทคเลยอะเทคยาวๆเลยอะ
กดอัดหรือเปล่า
อยู่
ชนใจโลอ่ะชนใจโลอ่ะ
เอาเหรอ